สวัสดีเพื่อนๆวันนี้พามาเดินชม วัดแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับ ผมประเสริฐพาเที่ยว channel ครับสวัสดีครับ ผมประเสริฐพาเที่ยว channel ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้พามาเดินวัด อีกแล้วครับ พามาชมวัด สวยๆงามๆของกรุงเทพมหานครนะครับ นี่คือวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ วัดทุ่งเศรษฐี นี่นะครับวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ มาเดินมาชม เดี๋ยวจะพาไปเดินดู ทุกที่ทุกแห่งที่จะ ที่สวยงามของวัด ว่ามีอะไรมั่ง เข้ามาชม ไหว้พระ ขอพรนะครับ แต่ก่อนวัดนี้เล็กๆนะครับ มีเนื้อที่ไม่กี่ไร่ แต่ตอนนี้ขยายมากเพราะคนมาศรัทธาเยอะ คนศรัทธาเยอะ นี่นะครับ มาไหว้พระขอพรกันได้ ใครขอพรแล้ว ได้สมดังใจหมาย ก็จะมา จุดประทัด หรือแล้วแต่ที่เราจะบนบานศาลกล่าวไว้นะครับ เพราะว่ามันสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วแต่คนจะเชื่อถือนะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เพราะว่าความเชื่อของคนห้ามกันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือ สวยๆงามๆนะครับ แต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ สวยงามไหมครับ สวยงามมาก นี่สมเด็จรอห้านะครับ